ผมก็รู้จัก คุณชัชวาลล์ คงอุดม มานาน ตั้งแต่ยังไม่รู้จักกันแต่รู้จักชื่อเสียงเรียงนาม แล้วก็รู้ประวัติว่าท่านเป็นคนจริงแล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือชาวบ้านมานาน แต่เมื่อได้มีโอกาสมารู้จักกัน แล้วก็ท้ายที่สุดก็ได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกันหลายปีมาเนี่ยก็ ทำให้ผมยิ่งรู้สึกประทับใจมากขึ้นตัวจริงของท่านนั้นเป็นยิ่งกว่าข่าวที่เขาเคยได้ยิน ท่านเป็นคนที่เป็นสุภาพบุรุษ เป็นคนที่เห็นใจทุกคนเป็นคนที่ช่วยเหลือทุกคน และที่สำคัญที่สุดวันนี้หายากมากคือคนจริงใจไม่เคยหักหลังใครผมก็มีความตั้งใจ ที่จะร่วมกับพี่ชัดที่จะ เดินหน้าทุกอย่างให้ประเทศไทยเป็นไปด้วยดี แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ
ช่วยคนที่ลำบากลำบากเยอะแยะเลยค่ะ
อบอุ่นนะครับท่านก็เต็มที่กับ พวกผมนะครับ เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีครับ
เด็กๆในชุมชนเนี่ยจะได้รับทุนการศึกษา พี่จะส่งเรียนคุณคุณจะเรียนถึงระดับไหนพี่ส่งเรียนหมดเลยนะคะแล้วก็เด็กๆเหล่านั้นเรียนจบแล้วพี่ก็ยังรับกลับเข้ามาทำงานในบริษัทของพี่
ท่านเป็นคนไทย และท่านเป็นคนดีครับและท่านสำหรับผมเนี่ย ท่านเป็นคนเก่งด้วย
คนไทยอ่ะท่านเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยทั้งทั่วประเทศอะค่ะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองค่ะ